นี่สวัสดีตอนเย็นนะครับเพื่อน ถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆหาด้วย สายนะ คานคาน ดูดิบากกับ บากดูดิกลกนิ้วกลางพอดีเลยดู ดูบากนิ้วกลางพอดีเลยนะครับ โอ้ยไม่โฟกัสกันเนาะเพื่อนๆเนาะ โฟกัสเดี๋ยวดู นี่ หญ้าเนเปียนี่สุดยอดมากเลยนะครับ แบบ บาทโทนทุกวันนะ ผมไม่จำนะ อือฮึ ตี ตีเรื่องหาไม่ใช่แล้วนะคุณแม่นะครับ นี่นะเหมยนะ ตีคุณแม่แล้ว นี่ น้องชายของเราเด้อ ไปทางนี้นะเดี๋ยวไปดูโบอี้กันมา นี่เรือนี่อยู่นะครับ โบอี้ไปกินคนเดียวทุกวันนะ มาที่กินนี่ ดูดิคมมาคนเดียวเลย นี่ น่าน่าสายตาสายตาสายตา สายตาอย่างนี้นะ ตาเจ้าเล่ห์ซะแล้ว นี่ สร้างใกล้เสร็จแล้วนะเพื่อนๆไม่น่าใกล้เสร็จหรอกเดี๋ยวรอสักหน่อยครับ รอสักหน่อยเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นหกตัวกันแล้วนะ นี่เหมยชิวชิวมาก ดูดิดู ขาเอ้ยมันเป็นชิริยะของมันดิ น้องใส่เหรอ โครงเสร็จในวันนี้ น้องใส่ดื้อมากเลยนะ ไล่ชนอย่างเดียวนะ อืม เมื่อมาคานนะ เออ กินย่างแก่ได้แล้วนะ มากินดิ เพื่อนมานะ เอ้ยยังไงคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะเพื่อนๆจะเจอกันคลิป ต่อไปบ๊ายบาย